วันนี้มาดัดแบบพอสอจีนค่ะ พอสอจีนก็คือพี่สาวจีนอะนะคะ เป็นแนวจีนแนวเวียดนามเอ่ยใด
เป็นแนว
ที่ไม่รู้ว่าใครอุปโลกขึ้นมา เทคนิคการตัดใช้ butterfly ได้เลยนะคะ
คือลอนพวกนี้จะมีความหยิกสูง หยิกสูงไม่ใช่ว่าหยิกเยอะนะคะ เป็นการดัดหยิกลอนใหญ่และก็ขึ้นสูงค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่บอกว่ามันดัดผมแต่ไม่อยากตัดผมเลยไม่มีนะคะสำหรับร้านเตไม่มีเลย แต่ถ้าคุณตัดมาดีเลิศแล้วตรงกับทรงที่อยากได้แล้วไม่ตัดให้แน่นอนค่ะ แต่ส่วนมากมันต้องตัด เพราะลอนจะขึ้นทรงสวยมันต้องอยู่ที่การตัดผมโดยเฉพาะเลยค่ะ ความยาวไม่เอาออกก็ได้ แต่ต้องขึ้นทรงใหม่จึงจะเป็นแบบนี้ค่ะ สังเกตนะคะลอนจะมีความเด้งและก็ขึ้นสูง เป็น S ที่เพิ่ม สี่ ตัว S มี สอง ข้อใช่ไหมคะ แต่ลายดัดแบบนี้จะมีลอนอยู่ประมาณ สี่ถึงสาม ข้อนะคะ จริงๆเหมาะกับคนผมปานกลางหรือผมน้อยนะ แต่เคสนี้ลูกค้าผมหนามากค่ะ จริงๆจะผมน้อยผมหนาก็ทำได้หมดเลยค่ะ ก็คือมันจะสวยขึ้น แล้วผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของทรงนี้ก็คือ เราสามารถใช้ลอนผมนี้อยู่ได้นานเป็นปีหรือ สอง ปีเลย คิดตามนะคะ S มันมี สอง ข้อ อันนี้มี สี่ ข้อ เราตัดออกทีละข้อและใช้ต่อจนกว่าจะหมด รีบมาตำกันนะคะสาวๆ